เอาครับ
อย่างต้น
ครับเมื่อกี้เราไปดูทางที่ต้นที่ตัดทางไม่ถูกต้องนะครับ แล้วส่งผลให้ทลายปาล์มมันเล็กลงนะครับหายไปประมาณ20 กว่า 10 กว่ากิโลต่อทลาย เรามาดูต้นนี้นะครับโอเคต้นนี้ถือว่าตัดค่อนข้างจะถูกแต่ก็
ใกล้เคียง
ถือว่าใกล้เคียงดูนะครับ
ครับก็นับเลยตั้งแต่ข้างบนเลยก็นี่1 2 3 4 5 ชั้น4 ชั้นครึ่งเพราะว่าบางทางแถวนี้ก็ตัดไปก่อนแล้ว เพราะฉะนั้น4 ชั้นครึ่งตรงนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ4 30ประมาณ37 38 ทางที่เหลืออยู่ นะครับ37 38เพราะยังหายไป10 ทางเพราะฉะนี้ทำส่งผลให้เนี่ยทลายเนี่ยความจริงที่มันใหญ่กว่านี้ มันยังใหญ่ได้เลยแต่มันใหญ่ไม่ได้ ครับแล้วก็ถือว่าใกล้เคียงก็ยังไม่ได้ไปรีดยอดมัน นั่นก็คือใกล้เคียงที่สุดก็ผลผลิตก็จะดกเห็นไหม ก็จะดกดูความดกนะครับ
ครับ
ความดกของการที่ตัดถูกต้องเนี่ย
อืม
มันก็จะมีความดกเพิ่มขึ้นดูลักษณะพืชก็จะสวยงามขึ้น
อืม
เห็นไหมครับ ดู จริงๆแล้วเนี่ยเราขาดไปอีกประมาณ10
เนี่ย
ทางที่เราไม่สมควรตัดก่อน เนี่ยความจริงทลายนี้ยังใกล้เคียงจะสุกแล้วแต่ยังใหญ่กว่านี้เป็น5 กิโล ยังเป็น5 กิโลแต่นี่เราสูญเสียไปนี่ไม่ใช่กี่วันเนี่ยประมาณสัก 4-5 วันก็สุกสมบูรณ์เต็มที่แล้ว ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสูญเสียไปเลย
ต้นนี้ที่ตัดผิดอยู่มีแค่ทางเดียวก็คือทาง
ทางเสริมสร้างความสมบูรณ์ของทลาย
โดนตัดออกไป
ครับ โดนตัดออกไป
ถ้าหากว่าไม่ตัดทางนั้นมันก็จะมีครบ48ทาง
ครับ ก็ทลายจะสวยกว่านี้
และมันส่งผลให้ทลายจะโตกว่านี้
โตกว่านี้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
แล้วก็ทำให้มันจะ พอมันหมดรุ่นเนี่ยมันจะพักยอดก็ไม่นาน มันจะพักยอดแค่ตัวผู้แค่ชั้นเดียวแล้วก็เริ่มแทงตัวเมียออกมาต่อไปเมื่อเราได้ใส่ปุ๋ยถึงสูตรของมันถึ
ครับ
งความต้องการของพืชนะใส่ปุ๋ยตามความต้องการของพืชนะ แต่นี่ถ้าเราใส่ปุ๋ยตามความต้องการของพืชต้นนี้เปอร์เซ็นต์ออกเร็วพักคอจะน้อยกว่า ระยะเวลาในการพักคอที่เราจะเสียโอกาสในการที่จะได้เงินน่ะน้อยกว่า ต้นอื่นเพราะต้นอื่นนี่โอกาสที่จะสูญเสียเวลาที่เราจะได้ตังค์เนี่ยเป็นเดือน
สรุปว่าไอ้ทางเนี้ยไอ้ทลายเนี้ยทลายที่จะตัดในประมาณอีก10 วันข้างหน้าเนี่ย
อีกประมาณ5 วันข้างหน้านี้
5 วันข้างหน้าเนี่ย
ครับผม
ตอนนี้ผมว่าประมาณ20 กิโลได้ทางนี้
ได้ครับตอนนี้ก็มันก็จะอยู่ที่ประมาณ20 กิโลกว่า
ลูกโตขึ้นประมาณเกือบเท่าเหรียญ10แล้วครับตอนเนี้ย
ครับ
ที่เห็นที่ผมซูมเข้าไปเนี่ยทลายเนี้ยลูกโตประมาณเหรียญ10นะครับไอ้นี่แหละก็คือผลของการที่เรา ไม่ตัดทางรับน้ำออกนะครับแต่ถ้าเราตัดทางรับน้ำออกทางเสริมสร้างความ
ทลายนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ10 กิโล
สมบูรณ์ของ ต้นออกไปเนี่ย ลูกปลามันจะเล็กแต่นี่ลูกปลามันโตขึ้นนะครับเห็นชัดกับต้นนู้นเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ
ความดกก็ผิดกันนะครับดูความดกครับดูความดกก่อนดูลักษณะพืชก่อนจะดูสวยงามกว่าหลายหลายต้นที่เราถ่ายทำมา
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับ